สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ไป ดูในเรื่องของคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับหรือว่าคำอธิบายด้านล่างได้นะครับก็ผมทิ้งลิงก์ในเรื่องของ เอ่อ Facebook เอาไว้นะครับแล้วก็ฝาก ในเรื่องของสปอนเซอร์ด้วยนะครับนะ โอเคนะครับเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เกี่ยวข้องกับ ประเด็นหลังเกมนั่นแหละนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมยังไม่ได้มีการพูดถึงกันไปก็ ขอเอามาย้อนหลังกันหน่อยนะครับ เก็บตกกันหน่อยนะฮะก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางโซชานะครับโซชาเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะฮะ แล้วก็ชื่นชมผลงานของลูกทีมนะครับแล้วก็มีสาเหตุในเรื่องของการเปลี่ยนตัวด้วยแต่ว่า เอาในเรื่องของผลงานก่อนนะครับ โซชาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นเกมที่มีขึ้นมีลงนั่นแหละนะครับครึ่งแรกเนี่ยเราเจอปัญหานะในเรื่องของการรับมือเกมโต้กลับนะครับแล้วก็เราเนี่ยเสียบอลง่ายจนเกินไปบ่อยครั้งด้วยนะครับครึ่งแรกเนี่ยถือว่าแย่นะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเราก็ทำได้ดีแบบเรื่อยๆนะครับมาได้ประตูแล้วก็เกิดประตูที่ยอดเยี่ยมจากปอบ็อกบา รวมทั้งเมสันกรีนวูดด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องของภาพรวมของเกมครึ่งหลังเนี่ยมันดูดี นะครับการที่เราเนี่ยมาเล่นกับทีมอย่างเวสต์แฮมที่เขาเนี่ยเสมอกับซิตี้ได้เอาชนะเลสเตอร์ได้แล้วก็วูฟได้เนี่ยนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ว่าภาพรวมเกมวันนี้เราพอใจนะครับหรือว่า ผมก็คือโซชาเนี่ยเขาพอใจเกี่ยวกับผลงานลูกทีมในช่วงครึ่งหลังมากนะครับ นอกจากนี้มีอะไรน่าสนใจอีกนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เอามาฝากกันนะครับก็คือ เรื่องของ ผลงานนะครับผลงานของแข้งสำรองหรือว่าตัวสำรองที่โซชาทำการเปลี่ยนลงไปแล้วก็มีการบอกว่าเรื่องของประตู เกี่ยวกับการยิงของทางปอกบาเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย คือโซชาบอกว่าคุณเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมครับเกี่ยวกับตัวสำรองนะที่จะ ถูกเรียกใช้ตลอดเวลาอย่างเช่นบรูโน่หรือว่าแรดฟอร์ดเนี่ย ทั้งคู่ลงสนามไปแล้วก็ทำได้ดีมากครับครึ่งแรกเนี่ย จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยครองบอลได้เยอะนะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมีการส่งต่อบอลแบบสเปะสปะมากพอครึ่งหลังเนี่ยเราเริ่มที่จะกดดันคู่แข่งได้แบบต่อเนื่องแบบมากพอแล้วก็มีการวิ่งตัดหลัง แนวรับได้มากขึ้นนะครับคุณภาพดีกว่าเดิมแล้วก็ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยในช่วงครึ่งหลังนะครับทั้งเมสันกรีนวูดนะครับจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยกำลังฟิตแบบเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็น การพัฒนาขึ้นอีกก้าวหนึ่งสำหรับเมสันกรีนวูดแล้วกันแล้วก็กำลังที่จะกลับมานะครับรวมทั้งป็อกบา ดูที่จะมีความมุ่งมั่นนะครับมีเรื่องของการเข้าโจมตีการวางเท้าที่เหนือชั้นมากนะครับแล้วก็ภาพรวมเขาพอใจมากเกี่ยวกับเกมครึ่งหลังอย่างที่ว่ากันไปแต่ที่สำคัญก็คือผู้เล่นแข้งสำรองอย่างบรูโน่แรดฟอร์ดเนี่ยทำได้ดีมากลงมาแล้วก็ช่วยเกมรุกได้เยอะเป็นส่วนสำคัญเลย นะครับแล้วก็ชมการยิงของป็อกบาเป็นพิเศษด้วยที่ทำได้ดี นะครับแต่ว่าทั้งทั้งนั้นครับเรายังเล่นเกมรับได้แบบ ไม่ดีเลยครับหรือว่าห่วยแตกเลยนะครับเพราะว่าเรา มีโอกาส โดนที่ที่จะโดนโดนนำเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน นะครับในเกมพบกับเวสต์แฮมนะนะฮะ นี่คือประเด็นที่สองนะครับ ส่วนประเด็นที่สามนะครับก็ เกี่ยวกับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บนะฮะก็คือเอเดนสันคาวานี่ รวมทั้งอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับ สองกองหน้าของเราครับซึ่งโซชาบอกว่ามีปัญหาที่ บริเวณกล้ามเนื้อนะครับจากเกมที่ผ่านมาซึ่งเดี๋ยวรอเช็คดูนะครับว่าจะเจ็บ หนักแค่ไหนนะครับก็หวังว่าจะไม่เจ็บหนักสักเท่าไหร่ทั้งคาวานี่แล้วก็มาร์ซิยาลด้วย นะครับก็นี่คือเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนตัว คือส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของผลงานด้วยแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือมีอาการบาดเจ็บต้องบอกงั้นนะครับ นี่ก็ชัดเจนนะแล้วก็เรื่องราวของทางแรดฟอร์ดกันหน่อยนะครับมีเรื่องราวอะไรนะฮะ แรดฟอร์ดเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่า อย่างแรกเลยครับ แมนยูเนี่ยต้องหยุดเรื่องของการเสียประตูได้แล้วครับหรือว่าคือเวลาเจอเกมทุกเกมเนี่ยแมนยูมักจะเสียประตูก่อนแล้วก็แซงกลับมาชนะ หรือว่าเสียประตูแรกก่อนนะครับคือต้องเลิกทำแบบนี้ครับแมนยูเนี่ยต้องพยายามที่จะเก็บคลีนชีทให้ได้เยอะกว่านี้ครับแล้วก็เราเนี่ยก็หวังว่าจะชนะได้มากกว่านี้อีกด้วยนะครับรวมทั้งที่สำคัญก็คือ เราไม่ต้องการที่จะเสียประตูแรกนะครับนั่นคือจุดสำคัญเลยนะครับ เราได้เห็นกันแบบบ่อยครั้งใช่ไหมครับแมนยูชอบแบบมาโดนประตูแรกแล้วก็ เหมือนกับเริ่มตื่นเริ่มดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับถ้าไม่โดนก่อนก็จะไม่ดีขึ้นนะครับแต่ทำไมเราไม่ดีตั้งแต่ช่วงต้นจนยันจบเกมล่ะนั่นคือความหมายของทางแรดฟอร์ดนั่นเองนะครับที่แน่ๆก็คืออยากให้ทีมมันดีขึ้นนั่นแหละอยากให้มันแบบ ถ้าเกิดมันดีก็ดีตั้งแต่ต้นจนจบเกมไปเลยไม่ใช่แบบว่าโดนต้นเกมมาดีท้ายเกมอย่างเงี้ยมาดีช่วงครึ่งหลังอย่างเงี้ยมันไม่เอา นะครับมันก็ไม่ใช่ทุกเกมที่เราจะ comeback กลับมาได้ถูกไหมครับ แล้วก็อีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทางเดวิดมอยนะฮะ ก็เดวิดมอยเนี่ยนะครับ ออกอาการหัวเสียอย่างมากนะครับในจังหวะที่ทางแมนยูเนี่ยได้ประตูตีเสมอไปนะครับโดยเชื่อว่ามันเป็นจังหวะเปิดบอลของดินเฮนเดอร์สันที่ออกข้างสนามไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าผู้กำกับเส้นเนี่ยบอกกับตัวของเขาว่าเขาไม่เห็นจังหวะนั้น นะครับแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากมันเป็นการตัดสินที่แย่มาก บอลเนี่ยมันออกไปแล้วครับแล้วก็สิ่งที่นักเตะ ต้องการเนี่ยก็คืออยากให้ตรวจเช็คอยากให้กรรมการเนี่ยพิจารณาดูอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า คือ พอผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรมันก็เกิดประตูกันเกิดขึ้นอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เดวิดมอยไม่เห็นด้วย นะครับทั้งที่นักเตะก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันออกไปแล้วนะครับทำนองนั้นนะฮะแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากของผู้ตัดสินนะครับในเกมดังกล่าว นี่คือมุมมองของทางเดวิดมอยนะในประตูที่ทางแมนยูตีเสมอได้นะครับก็อย่างที่ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็เรื่องของสถิติที่น่าสนใจครับ ก็คือแมนยูเนี่ยเป็น ก็โดนยกให้เป็นเทพเรื่องของการ comeback เลยนะครับซึ่งภายหลังจากที่แมนยูเนี่ยเอาชนะเวสต์แฮมได้ สามหนึ่ง นะครับก็คือโดนยิงก่อน แล้วก็แซงกลับมาชนะ สามประตูต่อหนึ่งเนี่ยก็เป็นการคว้าชัยชนะ ห้า นัดรวดในฐานะทีมเยือน แล้วก็เป็นเกมนอกบ้าน ห้า เกมติดต่อกันของแมนยูครับที่จะต้องเสียประตูก่อนแล้วก็แซงกลับมาชนะได้ทั้งหมดนะครับก็นี่คือสถิติที่น่าสนใจแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตลอดกาลนะครับถือว่าแมนยูก็ comeback ได้แบบหลายต่อหลายครั้งแต่ว่า อย่างที่ผมบอกครับมันไม่ใช่ทุกครั้งหรอกที่แมนยูจะ comeback ได้ถูกไหมครับแต่ถ้า comeback ได้ทุกครั้งมันก็เป็นเรื่องดีแต่คือมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งอ่ะบางทีโดนนำก่อนมันก็ เราก็มีแกว่งเหมือนกันแล้วก็ไหลเลยก็มีเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ทุกครั้งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเอาแบบมั่นใจก็คืออย่าโดนนำก่อนเลยดีกว่าเอาแบบเสมอต้นเสมอปลายอย่างที่ผมบอกกันไปนั่นแหละนะครับดีก็ดีให้มันจบนะครับดีมันตั้งแต่เริ่มต้นจนมันจบเลยมันน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็บทสัมภาษณ์มาทางปอป็อกบากันหน่อยนะครับมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจนะครับ ป็อกบาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่า เรื่องของโควิดที่เขาโดน โดนมาในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยมันเป็นปัญหาของเขาอย่างมากนะครับหรือว่า มันมีผลกระทบด้านลบต่อร่างกายของเขาเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อมไม่ว่าจะเป็นการลงสนามเนี่ยการซ้อมเนี่ยเขาก็บอกกับโค้ชนะว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยง่ายหายใจแบบถี่มากขึ้นหรือว่ามันไม่มีความฟิตนั่นเอง แล้วก็อย่างเช่นเกมแรกของซีซั่นเขาวิ่งไม่ออกเลยซึ่งเขาพยายามแล้วนะครับแต่ว่ามันเล่นได้ออกมาไม่ดีแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาไม่ฟิตเพราะว่าโควิดเล่นงาน นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วแล้วก็มีการกลับมาสู่ทีมอีกครั้งนะครับมาเป็นส่วนสำคัญต่อทีมอีกครั้งแล้วก็ทำประตูได้ด้วยช่วยให้ทีมชนะได้ด้วยซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีแล้วนะครับแต่ว่า เขาอธิบายว่าก่อนหน้านั้นที่มันไม่ดีเพราะว่าโควิดเล่นงานทำให้สภาพร่างกายมันไม่ดีสิ่งนี้จริงๆ โซชาพยายามพูดแล้วนะครับว่าที่บ็อกบาเนี่ยผลงานไม่ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่า มีเรื่องของโควิดเล่นงานแล้วก็สภาพร่างกายมันแย่ลงแย่ลงแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางอย่างที่ว่ากันไป นะครับก็รอดูผลงานหลังจากนี้นะครับ ทีนี้ครับในเรื่องของเอฟรานะครับเอฟราเนี่ยก็ได้ออกมาชื่นชม หรือว่าให้เครดิตการ การที่โซชาเนี่ยพาทีมแซงชนะเวสต์แฮมได้ สามหนึ่ง นะครับก็เป็นการแบบว่ายกเครดิตในเรื่องของการแก้เกมแล้วกันนะครับก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะว่าเครดิตเรื่องนี้ต้องยกให้โซชา โซชาเนี่ยนะครับคือโอเล่เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวที่ยอดเยี่ยมมากครับมีการส่ง แรดฟอร์ดลงมาบรูโน่ลงมานะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็มีผลงานที่โดดเด่นมากแถมทั้งมีมาต้าแล้วก็ป็อกบาที่ เล่นอย่างมีชีวิตชีวานะครับหรือว่าช่วยทีมได้เยอะมากนะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนผู้เล่นที่ทำได้ไม่ค่อยดีอย่างคาวานี่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกออกไป นะฮะโดยเร็วมากนะครับ ซึ่งเกมพบกับเวสต์แฮมเนี่ยโซชาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากแล้วก็มันแก้แบบคือตอบโจทย์ด้วยนะครับไม่เหมือนกับเกมที่มันผ่านมาที่โซชามักจะคิดช้าทำช้าแต่ว่าเกมเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับโซชาที่มีการแก้เกมโดยเร็วที่สุดนะครับเรื่องนี้เอฟราก็ ให้เครดิตกันไปนะครับ แถมทั้งเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะแล้วกันมันเชิงประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสัญญาฉบับใหม่นะครับ คือตอนนี้มีรายงานกันออกมาครับว่าแมนยูเตรียมที่จะอัพค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดสเพิ่มขึ้นนะฮะ เป็น สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมเลยฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นความจริงเนี่ยนะครับบรูโน่โดนอัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะเทียบเท่ากับแรดฟอร์ดแล้วก็เอดิสันคาวานี่นะครับแล้วก็ อาจจะยังน้อยกว่าพวกป็อกบามาร์เซียลด้วยทางเดวิดเคอาด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ยังดีนะครับที่มีการอัพราคาค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นไป นะครับนะเพราะว่าตอนนี้ผลงานมันก็การันตีอยู่ว่าเขาทำทำได้ดีแค่ไหนนะครับโอเค นะฮะนี่คือเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของทางบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับ มีรายงานกันออกมาเป็นข่าวข้อสิบนะฮะเขาบอกว่า Manchester United เนี่ยนะครับ กำลังที่จะขยายสัญญาปัจจุบันของเจสซี่ลินการ์ดออกไปอีกสักหนึ่งปี ตามเงื่อนไขนะครับตามเงื่อนไขที่ บวกหนึ่งกันเอาไว้หรือว่าออปชั่นอัตโนมัติกันเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการกันท่าที่จะเสียลินการ์ดไปแบบฟรีๆนะครับในช่วงมกราคมนี้นะฮะหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับก็เซ็นกันเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อแบบอย่างน้อยๆ เรียกค่าตัวได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ก็กันไปนะครับในช่วงซัมเมอร์ถัดไปอีกไม่ใช่ซัมเมอร์ปีหน้านะซัมเมอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้รอดูกันสัญญาก็ยังไม่คืบหน้านะครับแต่ว่าก็มีการพูดคุยกันแล้วนะฮะเรื่องของสัญญาระยะยาวก็มีการพูดคุยเหมือนกันแต่ว่า ต้องรอดูผลงานของลินการ์ดก่อน ว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนด้วยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันครับยังอยู่ที่เรื่องราวของลินการ์ดนี่แหละนะครับก็มีรายงานกันออกมาจากสื่ออังกฤษเหมือนเดิมนะครับจากหลายๆสื่อสื่ออังกฤษเนี่ยมีการเล่นข่าว ทางลินการ์ดออกมาสองกระแสกระแสแรกก็เป็นเรื่องของการต่อสัญญา กระแสที่สองเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่สองทีมจากลีกสกอตแลนด์เนี่ยให้ความสนใจลินการ์ดก็คือเซลติกแล้วก็เรนเจอร์นะครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ของลินการ์ดอยู่นะครับถ้าเกิดลินการ์ด ต้องการย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าพวกเขาก็จะเข้ามาติดต่อ ทันทีนะครับซึ่งตอนนี้เหมือนกับเซลติกแล้วก็เรนเจอร์มีการติดต่อเบื้องต้นไปแล้วสอบถามเบื้องต้นไปแล้วถึงความเป็นไปได้แต่ว่าสองทีมนี้นะครับยังต้องแข่งกับอีกหลายทีมด้วยนะอย่างเช่นวิลล่า เอเวอร์ตันเวสต์บรอมก็ให้ความสนใจด้วย ไหนจะมีทีมจากลีกเยอรมันสเปนอิตาลีก็ให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกันถือว่า เนื้อหอมพอสมควรนะสำหรับลินการ์ดนะครับแต่ว่าจะปล่อยในราคาเท่าไหร่ ก็ต้องรอดูกันเพราะว่า เรื่องของการปล่อยเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แล้วแต่ว่าราคาเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะแพงนะครับประมาณไม่เกินยี่สิบห้าล้านปอนด์แล้วกันเพราะว่าสัญญาใกล้ที่จะหมดด้วยโกงราคาไม่ได้สูงอยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าหมดแล้วนะครับในเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ